สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายน ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะสำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปนะคะ แม่หมอมองว่าตัวของเจ้าชะตานั้นนะคะ คุณได้ก้าวข้ามผ่านพ้นศึกหนักปัญหาใหญ่ๆไปได้แล้วล่ะค่ะ เพราะตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ต่อเนื่องมาจนถึงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอรินะคะ ที่หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรู ภาระหนี้สินก็เรียกได้ว่าโคจรเข้มแข็งมีกำลังอยู่ในราศีสิงห์ และก็ยังโคจรร่วมกับดาวพุธด้วยค่ะ จึงส่งผลให้นะคะในช่วงต้นเดือนกลางเดือนที่ผ่านมา ชาวมีนทั้งหลายนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปพบกับเรื่องราวปัญหาหลายประการนะคะ หลายท่านนั้นก็จะมีความร้อนอกร้อนใจทั้งในเรื่องของที่บ้านครอบครัวนะคะ จะต้องวุ่นวายกับคนรอบตัวนะคะ กับญาติกับพี่น้อง ก็เรียกว่าชาวมีนนั้น จะต้องคอยตามแก้ไขปัญหาในแต่ละวันนะคะ แต่เอาละค่ะ อย่างน้อยค่ะชาวมีน ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป ดวงชะตาของคุณก็ถือว่าจะกลับมาพลิกฟื้นจะกลับมาดีขึ้นนะคะ ประมาณ 2 ใน 3 ส่วนเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิ ก็จะย้ายออกจากตำแหน่งอริแล้วค่ะ จึงส่งผลให้บรรยากาศภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่เคยมีปัญหามากมายนะคะมันก็จะคลี่คลายออกจากความร้อนอกร้อนใจได้มากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับนะคะ ใช่ว่าปัญหาจะหมดไป เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันด้วยเช่นกันค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เขาก็จะลดความร้อนแรงลงไปแล้วนะคะ จะมีกำลังที่เข้มแข็งน้อยลง และก็ถือว่าบรรยากาศความกดดันของดาวเสาร์ก่อนหน้านี้ ก็จะลดความเข้มข้นลงไปด้วยเช่นกัน ส่วนดาวพุธนะคะที่ได้ย้ายเข้ามานะคะโคจรเสวยมาตรฐานที่โดดเด่นนะคะเป็นทั้งมหาอุจและก็เกษตราธิบดีอยู่ในราศีกันนั้นตรงนี้ก็นับว่าจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะคะทำให้ชาวมีนจะได้มองเห็นที่พึ่งพาอาศัยได้มากขึ้นคนมีคู่มีแฟนนะคะก็ถือว่าคนรักคู่ครองจะมีส่วนช่วยคุณแก้ไขปัญหาที่มีอยู่หรือเป็นไปได้นะคะว่าบรรดาญาติมิตรนะคะที่เคยทะเลาะกันก็จะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะจะยอมรับฟังกันมากขึ้นนะคะมันก็เลยจะส่งผลให้สถานการณ์รอบตัวของชาวมีน มันจะไม่อึดอัดกดดันมากนะคะเหมือนในช่วงครึ่งเดือนแรกที่ผ่านมานะคะและแม่หมอก็มองว่าด้วยมาตรฐานที่โดดเด่นของดาวพุธนี่ล่ะค่ะที่ถือว่ากำลังจะเปิดทางนำสิ่งดีๆมาสู่ดวงชะตาของคุณเรียกว่าหลังจากหนักหลังจากเหนื่อยมาเยอะมากเอาละค่ะจากนี้ต่อไปจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวมีนจะพบกับความสบายใจที่มากขึ้นเรียกว่าจะมีบรรยากาศของความผ่อนคลายในชีวิตที่มากขึ้นแต่ใดๆก็ตามนะคะสิ่งที่ชาวมีนทั้งหลายจะต้องระวังนั้นก็มีอยู่เช่นกันโดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่ 21 กันยายนนะคะเพราะว่าดาวศุกร์นะคะที่เข้ามาโคจรเล็งลัคนาเกิดจะได้เกณฑ์พินทุบัติกับดวงชะตาศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวมีนนะคะคุณจะมีความร้อนใจเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาการค้าขายหลายท่านก็อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้และอย่างไรนะคะตัวของชาวมีนเองก็จะต้องระวังประเด็นปัญหาเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะคะการที่อาจจะไปถูกหลอกถูกโกงทั้งในเรื่องของความรักและก็การเงินผลประโยชน์กันด้วยนะคะ ดวงการงานก็สำหรับดาวพฤหัสบดีนะคะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมีนนะคะในตอนนี้ยังโคจรเดินหน้าได้อยู่ในราศีพฤษภเอาล่ะถึงแม้ว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้มันจะเต็มไปด้วยความท้าทายนะคะจะต้องเจอกับปัญหานะคะที่มันยากเหลือเกินแต่ชาวมีนนั้นก็ถือว่าคุณจะยังมีทักษะนะคะในการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาและก็ข้อดีมากๆก็คือในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธนะคะก็จะย้ายออกจากตำแหน่งอริในดวงชะตาของคุณแล้วค่ะนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาได้ก้าวข้ามผ่านจุดที่ยากที่สุดมาได้แล้วและต่อจากนี้ไปเนาะชาวมีนคุณจะสามารถพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้และด้วยมาตรฐานที่โดดเด่นของดาวพุธนั้นก็ถือว่าจะช่วยหนุนส่งให้ชาวมีนจะได้รับโอกาสดีๆหรือจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุน จะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หรือบางทีจะแปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองก็ได้ ดังนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเคยพลาดหวังก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาสมหวังอีกครั้ง แล้วก็ยังจะส่งให้ดวงการงานของชาวมีนนะคะ จากนี้ต่อไปจะมีความราบรื่นที่มากขึ้น หรือจะมีผลงานมีผลกำไรจากธุรกิจการค้าที่เด่นชัดมากขึ้นนะคะ ดวงการเงิน คือเราก็สามารถที่จะมองได้เป็น2กรณีนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนนั้นก็จะโคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุนะคะ เอาล่ะในคนที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เป็นเสาหลักของที่บ้าน ก็ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณนั้นจะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อคนในครอบครัวนะคะ จะต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในกรณีกลับกันนะคะ หากบังเอิญว่าคุณอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดี ก็กลายเป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่มีโอกาสจะได้เงินจากที่บ้านแทนนะคะ หรือหากช่วงนี้เดือดร้อนขัดสนอย่างไร ก็สามารถที่จะพึ่งพาคนในบ้านได้ และถ้าถามว่าดวงการเงินของคุณดีไหมนะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าช่วงนี้ยังจะพอหาได้หมุนได้แต่มันก็จะไม่ได้เหลือพอให้คุณฟุ่มเฟือย เพราะช่วงนี้ค่ะชาวมีน ดาวศุกร์ก็ยังจะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง ส่งผลให้เงินที่เข้ามามันจะมาแบบทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แต่ในทางกลับกันเวลาที่เราจะต้องจ่ายออกนะคะ กลับเป็นเงินที่ก้อนใหญ่กว่า เอาละค่ะ ภาพรวมดวงการเงินเนาะชาวมีนช่วงนี้ถือว่าคุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีเพราะกว่าที่ดวงโชคลาภของคุณจะโดดเด่นอีกครั้งนั้น ก็น่าจะเป็นช่วงวันที่ 9 ตุลาคมไปแล้วนะคะ ดวงความรักก็หลังวันที่ 19 กันยายนค่ะ สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์จะกลับมาดีมากขึ้น ในคู่ที่เคยทะเลาะกันนะคะ ก็เริ่มที่จะพูดจาเข้าหูหรือจะยอมรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายมากขึ้น แต่หากคู่ไหนนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ทะเลาะผิดใจกัน และตัวของคุณนั้นกำลังตกอยู่ในสภาวะของความยากลำบากอย่างไร ก็ในช่วงหลังวันที่ 19 กันยายนไปแล้ว หากคุณมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ขอให้ไปปรึกษาแฟนนะคะ ไปขอความช่วยเหลือ แล้วเขาก็จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้นะคะ ส่วนคนที่โสดค่ะ ถือว่าจังหวะนี้มีโอกาสที่คุณจะเกิดความยุ่งยากใจจากความสัมพันธ์ จะมีปัญหาในเรื่องของชู้สาวนะคะ เพราะนอกจากเขาจะรักเราแล้วนะคะ เขาก็ยังเหลือพื้นที่พอที่จะรักคนอื่นด้วยอีกต่างหาก ตรงนี้อย่างไรจะต้องระวังให้ดี เพราะถึงแม้ตอนนี้คุณจะมีดาวคู่ครองที่เข้มแข็งก็จริง แต่ว่าในฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นดาวพระราหูนะคะ ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของความลับ การปิดบัง ปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ดวงสุขภาพ ยังไงช่วงนี้หลักๆก็ยังเป็นโรคทางใจเนาะชาวมีน เพราะว่าดาวราหูที่ทับลัคนาเกิดของคุณก็จะทำให้เจ้าชะตานั้น จะมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์นะคะ จะมีความอ่อนไหวได้อยู่บ่อยๆนะคะ หลายคนก็จะรู้สึกเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่ต้องเจอในแต่ละวัน ส่วนโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะนี้ ก็น่าจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ อาจจะแพ้น้ำ แพ้ฝุ่น แพ้สภาพอากาศที่แปรปรวน ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี 2567 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่ใจดีนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรา ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม 563 Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ